สวัสดีค่ะเป็นทางการ <laughs> มาเด้อกินข้าว กับลาบจ้ากับลาบ เออยังก็ลาบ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 สุก อย่าลืมนะจ้าอุดหนุนแม่ค้าหน่อย หนึ่งร้อยบาทจ้าหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งจ้าเขากำ วันนี้ค่าแตน ฝ่าวน้ำมาเข่าแล้วก็ฝ่าวน้ำมาไปทักเปียผมลูกลืมเอาผสมเข่า ลืมผสมเข่ากำ หนึ่งร้อยบาทจ้าหนึ่งร้อยบาทใครสนใจทักจ้าพิมพ์ใต้คลิป สนใจสนใจนะจ้า มาเด้อบันกินลาบ ลาบหมู ลาบหมูแล้วก็ใส่เลือดเอาไปคั่วสุกแซ่บคือยังมักแบบนี้ มักแบบนี้ซื้อแบบนี้ ฮึบ <coughs> หอม หอมเผ็ดเยอะ เผ็ดตัวเนี่ย มะเขือ มะเขือม่วงมาห้อง มะเขือลาย คิดออกแล้วใบสะระแหน่ <laughs> ใบสะระแหน่มาเลย มะเขือลาย หนึ่งร้อยบาทได้พี่น้อง อุดหนุนหน่อย อุดหนุนแม่ค้าไหมนะ คิดว่ากระได เอาเรื่องเหมือนกันนะพริกเนี่ย เอาเรื่องอยู่เด้อเอาเรื่องอยู่เด้อ แล้วปากค่ะ เพื่อสั่งของนี่ไปกิน เพื่อสั่งของนี้ไปกินนี่ยอดไลค์ขึ้นได้ยัง แสนวิวล้านวิวเลยเด้อ โอ้เจ้า ว่างมึงแล้ว เนี่ยเขาเหลือแค่สามนาทีแล้ว เขาจะไปแล้ว นั่งกิน ใส่บักพริกเหรอ เป็นเมนูเผ็ดเด้อ ไปเรื่อยพี่น้องมัน บ๊ายบายค่ะ อร่อยมาก